วันนี้เราจะมาส่องตั๊กกะโต่งนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ นี่ นี่ตัวมัน นี่ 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 ตัวมัน นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆ เลยนะครับ หาอยู่หากินนะครับ นี่ นี่ นี่ตัว นี่ตัว นี่ นี่ เราก็จะจับเลย มบ เรียบร้อย นี่ครับตัว นี่ตัวใหญ่ๆ เลย นี่ครับ เราก็จะหากันเรื่อยๆ เลยนะครับ นี่ตัวครับ นี่ก็เจออีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่ นี่เลยเนี่ย นี่ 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 นี่พี่น้องเจออีกแล้ว เราก็จับเลย ตัวหนึ่งพี่น้องเนี่ย จะจับกันเลยนะครับ บุบ